สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า A Witness Out of the Blue เป็นหนังในปี สองพันสิบเก้า สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ หลุยส์ คู รับบท ซินหยวน เจสสิก้า เฮสเตอร์ ซวน รับบท ซีหยู หลุย เฉิง รับบท ฟาเหลียง แอนดี้ ออน รับบท เฉาดง สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ซินหยวนและพวกอีกสามคนเข้าไปปล้นร้านเครื่องเพชรใจกลางเมือง โดยระหว่างปล้น พนักงานสาวร้านเพชรจะกดสัญญาณไฟเรียกตำรวจ โจรคนหนึ่งเห็นเข้า จึงถีบพนักงานสาวคนนั้น ล้มลงบาดเจ็บสาหัส และมียายแก่ๆคนหนึ่งที่กำลังดูเพชรกับหลานต้องเสียชีวิต เพราะตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อผ่านไปสักพัก ตำรวจสามารถล้อมร้านเพชร ซินหยวนบังเอิญไปตบหน้าโจรอีกคน ทำให้รู้ว่าเป็นสายสืบตำรวจ ซินหยวนจึงยิงสายสืบคนนั้นทิ้ง เมื่อโจรรู้ว่าตำรวจกำลังล้อมจับ จึงปลอมเป็นตัวประกัน แล้วออกไปพร้อมกับตัวประกันทั้งหมด และรอดได้ในที่สุด หลังผ่านไปหลายปี ตำรวจได้ข้อมูลเกี่ยวกับการปล้นเพชรครั้งนี้มากขึ้น ได้มีคดีหนึ่งเกี่ยวกับคนตายในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งพบว่าผู้ตายเป็นคนที่ปล้นร้านเพชรในวันนั้น ฟาเหลียง หนึ่งในตำรวจที่ทำคดี เข้ามาในที่เกิดเหตุและพบนกแก้วในห้องผู้ตาย จึงนำนกแก้วมาเลี้ยงไว้ โดยมีตำรวจสาวเป็นคู่หูช่วยสืบคดี ซินหยวนรู้ข่าวการตายของลูกน้องในทีม และพบว่าเพชรที่ฝากไว้กับผู้ตายถูกขโมยไปจนหมด ซินหยวนจึงสืบว่าใครเป็นคนฆ่า และได้บังเอิญเจอกับฟาเหลียงที่กำลังสืบคดีนี้อยู่ ทั้งสองเกิดการต่อสู้กัน แต่ซินหยวนเอาชนะได้ และได้ที่พักแห่งหนึ่ง ซึ่งเจ้าของที่พักเป็นหญิงวัยกลางคนชื่อซีหยู ซีหยูได้ดูแลซินหยวนเป็นอย่างดีในฐานะผู้เช่าห้อง ซินหยวนไปหาลูกน้องอีกคนหนึ่งที่ร้านซักรีด ซึ่งลูกน้องคนดังกล่าวเป็นเจ้าของร้านกับภรรยา ซินหยวนไปสอบถามเรื่องที่มีคนฆ่าผู้ตาย แต่ลูกน้องบอกว่าไม่รู้เห็นเรื่องราวอะไรทั้งนั้น ซินหยวนจึงเดินออกจากร้านไป ทันใดนั้น ร้านซักรีดดังกล่าวระเบิดดังสนั่น ซินหยวนรีบวิ่งเข้าไปดูอาการลูกน้อง แต่พบว่าลูกน้องตายแล้ว และได้เข้าช่วยเหลือภรรยาของลูกน้อง ฟาเหลียงซึ่งกำลังมาที่เกิดเหตุ ได้เข้าช่วยเหลือภรรยาผู้ตายได้ทัน เมื่อซินหยวนเห็นว่าภรรยาของลูกน้องรอดชีวิต ซินหยวนจึงหนีไป ฟาเหลียงได้ทำการสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุในการปล้นร้านเพชรครั้งนั้น ซึ่งได้เข้าสอบสวนพนักงานสาวที่กำลังจะกดปุ่มเรียกตำรวจ ซึ่งบัดนี้เธอนั้นพิการ จากการที่โดนโจรถีบในครั้งนั้น แล้วไปโดนเส้นประสาท ทำให้เดินไม่ได้ และเธอยังได้แต่งงานกับฉาวดง ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในร้านเพชรในขณะนั้น แต่ฟาเหลียงก็ไม่ได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติม ฟาเหลียงจึงไปสอบสวนหลานชายของยายที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ปล้นร้านเพชร แต่ก็ไม่ได้อะไรอีกเช่นเคย ฟาเหลียงตามสืบคดีไปเรื่อยๆ จนตามตัวเจอโจรอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกน้องของซินหยวน เมื่อจับกุมตัวได้กลับเจอหัวหน้าอยู่บริเวณนั้น หัวหน้าจึงขับรถไปพร้อมกับฟาเหลียงและโจร เพื่อไปที่นัดหมายที่โจรนัดกับซินหยวนไว้ เมื่อไปถึงที่หมาย พบกับคนโดนทำร้ายบาดเจ็บ และแล้วซินหยวนก็ปรากฏตัวขึ้น สองตำรวจยิงต่อสู้กับซินหยวน ซินหยวนสามารถหนีไปได้ โดยซินหยวนได้ไว้ชีวิตลูกน้องคนที่ถูกตำรวจจับมา แต่เมื่อฟาเหลียงจับซินหยวนไม่ได้ จึงเดินมาหาหัวหน้า และพบว่าโจรและคนที่บาดเจ็บโดนยิงเสียชีวิต หลังจากนั้นทางตำรวจพบว่าหัวหน้าของฟาเหลียงถูกฆ่าตาย ทำให้ตำรวจยิ่งต้องตามจับซินหยวนให้ได้ เพราะเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง ฟาเหลียงที่เลี้ยงนกแก้วจากโจรที่ตายคนแรก ได้ไปปรึกษาหมอ เพื่อให้นกแก้วไขคดี แต่ก็ไม่ได้ความอะไรมาก ฟาเหลียงจึงยกกรงนกแก้วไปเจอกับชายที่เสียยายไปตอนเหตุการณ์ปล้น แต่นกแก้วก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไร ฟาเหลียงจึงสืบคดีต่อ โดยไปพร้อมกับคู่หู ทั้งสองได้ตามหาที่อยู่ของชายที่เสียยายไป แต่คู่หูฟาเหลียงถูกเรียกตัวเข้าสถานีตำรวจก่อน จึงขอตัวกลับก่อน ฟาเหลียงตามสืบคดีถึงที่พักของชายดังกล่าว เมื่อเข้าไปในห้อง กลับพบวัตถุผลิตระเบิดเป็นจำนวนมาก จึงถามไปว่าเป็นคนระเบิดร้านซักรีดใช่ไหม เมื่อได้ยินดังนั้น ชายคนดังกล่าวก็เข้าต่อสู้กับฟาเหลียง ทั้งสองเกิดการต่อสู้กัน ฟาเหลียงพลาดท่าถูกแทง และกำลังจะถูกแทงให้ตาย ทันใดนั้น คู่หูฟาเหลียงได้เข้ามา และยิงชายคนดังกล่าวตายในที่สุด ฟาเหลียงจึงรอดมาได้ หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ฟาเหลียงไปหาหมอที่ดูแลนกแก้ว หมอได้บอกว่า นกแก้วได้กลืนบางอย่างเข้าไป ซึ่งเป็นเพชรสีฟ้า เมื่อฟาเหลียงสังเกตเพชรดังกล่าว จึงพบว่าเป็นเพชรบนแหวนของพนักงานสาวร้านเพชรที่พิการ ฟาเหลียงจึงไปหาเธอ เมื่อเจอสาวคนดังกล่าว ฟาเหลียงจึงปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆ ทำให้รู้ว่าหัวหน้าของตนนั้นวางแผนให้แฟนหนุ่มของสาวที่พิการ และชายที่เสียยายไปฆ่าลูกน้องของซินหยวน และนำเพชรมาแบ่งกัน เมื่อฟาเหลียงรู้ความจริง จึงตามหาฉาวดง ซึ่งในขณะนั้นเอง ซินหยวนสืบรู้ว่าคนที่เอาเพชรไปก็คือฉาวดง ทั้งสองจึงนัดพบกัน และเกิดการต่อสู้ ทั้งสองต่างยิงแลกกัน ฟาเหลียงที่ไปที่เกิดเหตุช้าเกินไป พบศพทั้งสองถูกยิงเสียชีวิตทั้งคู่ ฟาเหลียงและคู่หูสามารถคลี่คลายคดีบุกปล้นร้านเพชร และคดีฆาตกรรมได้สำเร็จ จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องสนุกดีครับ ตามสืบว่าใครขโมยเพชรไปทั้งหมด และฉากแอคชั่นทำได้ดีมากครับ ยิงกันมันดี ใครชอบหนังแนวสืบสวนสอบสวน แนะนำครับ เป็นหนังที่สนุกอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ